รอแก๊งเลย รอใส่เลย ไม่ให้หายตัวไม่ให้หายตัวขอละกัน ไม่ให้หายตัว ตัวตัว ไต่มาเก็บแตกบามบูบ บูบบับบูบบับ สวน จางยู CookieLand Shop เติม ROV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกง เพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับมาวันนี้เรามาถึงคิวของ Bolt Baron นะครับผม rune ที่ใส่มาก็จะเป็นแบบ Scepter Speed หรือก็ Strength นะครับ Scepter มันจะมีพลังเวทแล้วก็ความเร็วในการโจมตีด้วยนะฮะแล้วก็ พวกพลังแฝงเนี่ยใช้เป็นโล่เพราะเราจะใช้แบบเข้าไปนัวใน fight นะครับมันไม่ได้เป็นสาย burst แบบตุ้มตุ้มตุ้มนะครับถ้าออกเป็นสาย burst มันค่อนข้างที่จะบางก็ต้องใช้แบบ item ที่ทำให้มันถึกขึ้นแล้วก็เล่นใน fight ได้ดีขึ้นนะครับ มาเขาปรับอะไรมาบ้างใช่ไหมก่อนปรับนะครับผมจากตอนแรก 9 วิจนไปถึงเวลสุดท้าย 7 วิเขาเหลือหลังจากปรับนะ7วิไปถึง 5.5 นะครับลดลงมาเยอะพอสมควรแล้ว skill 1ก็อาจจะใช้ได้รัวๆถ้ามี cooldown ด้วยนะครับแล้วก็อันที่ 2 เป็น shield นะครับจากตอนแรก 250 ไปถึง 500 นะฮะแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเหมือนเดิมมันเปลี่ยนจาก 30 Magic Bonus กลายเป็น 6% on Maximum Health นะครับก็คือเลือดของเราบวก 6% อันนี้คือดีดีจัดๆเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของ ulti ลดลงมาเวลสุดท้าย 10 วินาที 10 วินาทีนี่เยอะมากนะครับสำหรับ ulti แล้วก็ skill หนึ่งที่มันปรับ cooldown มาให้เล่นง่ายขึ้นนะครับไม่รู้มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลองในตัวเกมได้เลยครับ มาเริ่มมาที่ Bolt Baron วันนี้เราชนกับแบทแมนนะครับ ก็ ดาตัวมาให้เจอตู้นี้ได้ง่ายขึ้นนะฮะ เจอพวกฟอเรนิโน่ไม่ค่อยดี แดดแดดแดดนะครับเอา stack ไปแดดแล้วก็ตั้งค่านะครับสำหรับ Bolt Baron จำนวน HP ต่ำสุดแบบนี้ ถ้ามันไกลสุดมันเป็นตัวตีไกล ได้ด้วยไงแต่ไกลไม่ได้มากแต่ก็นั่นแหละระยะบางทีถ้าตัวเลือดน้อยๆนะครับมันหนีระยะแล้วตัวเลือดเยอะๆอยู่ใกล้เราอ่ะถ้าเราตั้งใกล้ๆมันจะตีตัวแทงนะครับ ตั้งประมาณนี้ไว้ หลบแบบมั่วๆเอาไปก่อนเลย ขอเก็บ stack ครับตีใกล้ๆจะเร็วกว่า ตีไกลๆนะครับตีไกลมันจะประมาณนี้ตีใกล้มันจะเป็นแบบต่อยเลยใช้หมัดต่อยนะครับตีไกลมันก็จะปล่อยสายฟ้าออกมา เนี่ยตีไกลเร็วกว่าครับในการเก็บ stack มีเดี๋ยวตัวปัญญา <laughs>
เลนกลางของเราถูกโจมตี
เพื่อนบ่นเพื่อนบ่นเล็กน้อย ตามแพทอยู่ไหมนี่โดนสวนโดนสวน นาตายาในโปรลีกก็มีคนเอามาเล่นนะครับแต่ในโซโล่ต้องบอกจริงๆว่า พวกลิลี่แน่ ยูเออะไรอย่างนี้ skill มันค่อนข้างที่จะเอื้ออำนวยให้กับทีมมากกว่า มากับนาตายาต้องมีคู่กลางเป็นแกร็ก น่าจะเล่นง่าย เดี๋ยว item วันนี้ก็ ปกติผมเห็นเขาออก DR Blessing กันมั้งผมคิดว่าเราก็ออกตามแก้สถานการณ์เลยนะครับเจอ Assassin อะไรอย่างเงี้ยออก Frost Guard เจอพวกตัวบางๆนั่นแหละ ตัวบางๆแต่ว่า damage เขาแรงมากนะครับออก Frost Guard ชิ้นหนึ่งแล้วก็น่าจะรับแบทแมนได้ชุดหนึ่งนะครับแล้วก็รองเท้าเกาะสำคัญมากก็ออกรองเท้าแบบแก้ตามเกมไปเลยนะครับ ออกพวกรองเท้าตีไวน่าจะโดน แก๊กมายืนดูไว้อยู่ครับว่าแบทแมนจะกลับทางไหนแต่ผมว่าอ้อม มาแล้ววะ <laughs> ไม่ได้อ้อมมาเดินมาแบบเปิดตา
ป้อมเลนมังกร
<laughs> เดินมาใส่แว่นมาเลย
โจมตี
ตอนนี้ก็เล่นไปก่อนนะครับผมว่า ฟาร์มไปก่อน เลยกับแบทแมนผมไม่รู้จะทำไงเขา หายตัว ตอด ตอดแล้วก็ตอดคืน ไปเติมกันล่างบ้าง
เลนมังกรของเราถูกโจมตี
เติมล่างเติมล่างอันติมาเก็บสแต็กแต่ว่าอยู่นอกระยะ โอเคเพื่อจะเก็บให้อยู่ เติมไปปิดสวยครับ ต้องรีบกลับไปกันเวฟเลยถ้าอย่างนี้ ก็ รอดูครับว่าเล่นได้ไหมหรือว่าเพื่อนโดนนะครับก็ลงมาช่วยเพื่อน แล้วก็4 นาทีไหมรีบ4 นาทีก็รีบกลับไปกันบ้านนะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลัง
กลางมีประเด็นกันอีกแล้วกลางเอากันอีกแล้ว เพิ่งลงมาเคลียร์ wave เสร็จเอากันอีกแล้ว แต่ว่าไม่มีช็อตเล่นครับตรงนี้เสีย ตัวสองเป็น mini stun จริงๆครับ
ถูกโจมตี
ถ้าฮีโร่อยู่ใกล้ๆเราหรือว่าศัตรูอยู่ใกล้ๆเราเนี่ยมันจะผลักออกไประยะหนึ่งเลยครับแต่ถ้าอยู่ไกลๆก็จะเป็นแบบ mini stun เลยมินิจริง แบบมินิมอล ก็ผมพยายามดูฝั่งตรงข้ามเลยว่าป่าจะมาแก๊งตอนไหนเนี่ยครับป่าฝั่งเขานะ แต่ก็ยังไม่มาเลยครับเกมนี้รู้สึกว่าไม่ค่อนข้างที่จะเหงา ไปกันที่ดาบแซดครับชิ้นแรกแล้วก็ไปกันต่อที่ ฟอสการ์ด เกมนี้ผมจะไม่ออก VR Blessing นะครับ เน้นคุกวงใน ในไฟ Bolt Baron น่าจะมีประสิทธิภาพมากกว่า แล้วมาเลยครับป่าของเรา รอแก๊งเลย รอใส่เลย ไม่ให้หายตัวไม่ให้หายตัวขอแล้วกัน ไม่ให้หายตัว เรียบร้อยครับตรงกลาง กูตามโคตรนานเขาก็ไฟบนกันอยู่เพื่อน
ถูกโจมตี
ฟิกเกอร์2เก็บงานโอเคสวย ถือว่าผ่านด่านเขาไปได้แต่ว่าโอ้โหเอา กูเจอแว่นตา เดี๋ยวผมก็รีบเคลียร์เลล่าเสร็จ มาเคลียร์ตัวนี้ต่อโอเค โอ้ยหลังก็เข้าต่อไม่เคย ปอมเสียแล้วดูครับตรงนี้ มายังไม่ได้ฟอสการ์ดเลยนี่ครับพี่ เคลียร์แล้วก็เอาล่างเลยครับ เหมือนจะไม่ได้นะคีปเรา คีปรถเราค่อนข้างบางนะครับ ช่วยได้อยู่โอเค นึกว่าจะตีเบาแต่ว่ามีไวเลสมาช่วยยิงครับ ที่ต่อไปเหรออโพคาลิปครับ ไม่เห็นพอดี ก็จะบัฟอัพในเรื่องของ damage ขึ้นมานะครับ ภูมิหน้ามีหรือเปล่า โอ้เช็คเลยแต่เช็คตรงนี้คลิปเห็นเราแล้วก็เคลียร์เลย ตรงกลางเยอะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี รวมตัว
เล่นได้นะเว้ย ปิดถึงปิดทันอะปิดทันอะ
ซุปเปอร์ครีป
ตัวของตัว ไต่มาเกมแตกบามบูบ บูบบาบบูบบาบ ถอยมา ตัวหลังยังไงยังไงผลักให้ เพื่อนเกือบตาย เนี่ยมันก็จะเป็นว่า แบบว่า combo คู่การนาตาย่า แกล็กเอ้ย นาตาเอ้ย แก๊กโบบอลลอนก็ได้เลยครับเนี่ย โทษทีโทษที มึนๆเอาสไลด์หลบแบบว่าเหมือนมีตาเห็น แค่มองด้วยตาเปล่าครับแต่เห็นด้วยตาเนื้อ ว้าย damage นิดนึงของเรายังเอาไปได้ <laughs> เอาตามแบบนี้พลังอีกที เป็น damage เรื่อยๆนะครับ ไม่เน้นแบบแรงจัด ถ้าแรงจัดตัวเราก็จะบางด้วยมันก็ trade ไม่ค่อยได้ โอ้โหเต็ม combo แล้วไปข้อเดียว เนี่ย เป็นโจทย์นี่ชั่วโมงหนึ่งกว่าจะตอบได้นะครับแล้วไปข้อเดียว ไปเอาที่ป้อมบนกันต่อดีกว่าครับ แต่เลี้ยวขวานิดนึง ก็จะไปบอล แต่ก็ให้บิลโลครับเก็บป้อมไป บิลโลบิลโลบิลโล เปลี่ยนรองเท้าครับตรงนี้ ได้ฟอสการ์ดมาผมคิดว่า assassin เอาผมชุดเดียวไม่ลงแล้วก็เปลี่ยนรองเท้าเอานะครับ หรือใครแบบได้ตีไวอยากได้จอก่อเวทแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะฮะ สวน ยังอยู่ โอ้โห3 รุม 2ครับ ยังเอาเรื่องอยู่ เฮ้ยบัฟมาก็คูดาวนะ ใช้กับพื้นภาพ มาไปที่ซอริงออร่าครับ ขอแล้วกัน <laughs> ซอริงออร่าเสร็จใช่ไหม ชิ้นสุดท้ายเว้ยเพื่อนๆคราวนี้เพื่อนๆอยากสับของใช่ไหม แต่ว่าในเรื่องของสมุดเขียวมันค่อนข้างแพงเว้ยแต่ถามว่าสับได้ไหมสับได้นะครับพอตอนใกล้ตาย เปลี่ยนเป็น พวกของสับเลยพวกโอ้พวกเกาะเกิดอย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับ แต่จะเสียของแพงไปหน่อย จะเล่นของแบบของ damage ได้ก่อนนะ ต่อไปครับ แต่ข้อดีของสมุดเขียวไม่ได้แค่แรงอย่างเดียวนะครับมี HP ค่อนข้างเยอะเลยแบบเยอะมากนะไม่ได้เยอะธรรมดาเยอะโคตรเลยนะครับเอ้า แบบนั้นผลักออกไปอีกโอ้อัตติเก็บ stack เข้ามา เอาดิไม่ตาย โอ้โห damage เรื่อยๆครับเรื่อยๆเรื่อยๆต้องออกสไลด์กี สไลด์กี โอ้โหรอดได้ยังไงวะมีเพื่อนมาให้เติมครับ
เอาชนะเราไม่ได้
โอ้โอ้โอ้เอาสุดอย่างคาบอ หมดแล้วดิ
เส้นทางของข้ามิอาจขวาง
<laughs> โอเคหมดพอดีครับ
ไว้แล้ว
เออ เราไม่ตายไง ตัวโคตรเฟี้ยว นั่นแหละที่เห็นคนเขาเล่นกันครับก็ ประมาณนี้มันไม่ได้แบบชุดเดียวปุ้มปั๊มปุ้มปั๊มเอาตายเลยในไฟก็เล่นเรื่อยๆยิ่ง cooldown เขา buff มาให้มันลดลงแล้วเนี่ยผมคิดว่าใช้ skill ได้เยอะขึ้นนะครับใน fight มันจะมีประโยชน์มากกว่าใน fight ครับสำหรับ Bolt Baron นะครับผมก็ประมาณนี้การรีวิวสำหรับแพทช์ใหม่ถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาตัวไปก่อนสวัสดีครับใน damage ของเราก็ไม่ธรรมดานะจ่ายไป30กว่า damage